กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยลาวพัฒนาแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์กับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วเลขที่ออกคือ สี่แปดหนึ่ง หกสี่เจ็ด สามตัวบนออก หกสี่เจ็ด สองตัวบนคือ สี่เจ็ด ส่วนเลขล่างสองตัวคือ หนึ่งหก งวดที่แล้วแอดให้เลขเด่น สาม และรอง แปด งวดนี้ทั้งเลขเด่นและเลขรองหลุดนะคะ ไม่เข้าเลยในกลุ่มของเลขสี่ตัว ส่วนกลุ่มเลขหกตัว อ๋อ ยังมีเฮในส่วนของรองแปด ก็เข้าในส่วนของเลขล่างสองตัว สี่แปด นะคะ ส่วนกลุ่มเลขเจาะ หลุดทั้งกลุ่มเลขสี่ตัวแล้วก็กลุ่มเลขหกตัวค่ะ งวดนี้ไม่เข้าเลยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนถูกรางวัลด้วยก็ดีใจด้วยค่ะ แต่ งวดนี้เลขที่แอดให้เป็นแนวทางไม่เข้าเลยนะคะ เอ่อ สำหรับตัวเลขที่แอดให้ไปเป็นแค่เพียงแนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง และเป็นความเชื่อส่วนตัวของแอดเองนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ มาลุ้นกันใหม่กับงวดต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องให้แอดด้วยนะคะ ฝากดูคลิปและดูโฆษณาให้แอดด้วยนะคะ อย่างน้อยก็เป็นการสร้างรายได้ให้แก่ช่อง จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ และมีประโยชน์ให้แก่ เอฟ ซี ได้รับชมกันต่อไปนะคะ มาลุ้นกันใหม่สำหรับแนวทางของหวยลาวพัฒนางวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นวันนี้ เด่น เก้า รอง หก ตัวเจาะ ศูนย์ เก้า สี่ หก หก เจ็ด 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 แปด เจ็ด เก้า แปด หก แปด แปด เก้า หก และ เก้า แปด ชุดสามตัว ศูนย์ เจ็ด หก หก ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เจ็ด และ เก้า สี่ หก เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบ ปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ